สวยงามมาก นี่ครับจะทำสะพานเดินอากาศช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงประมาณ5 โมงเย็นนะครับ กลางนะครับ ครับบางโซนสวยถูกใจทุกโซนครับ อาหารอร่อยอร่อยบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ นี่ครับน้องพนักงานเหมือนกับอยู่ท้องทะเลเลยนะครับ นี่ครับสุดที่จะเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่ครับ ดูแต่ละซุ้มเขาจัดให้นะครับ นี่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมส่งทั่วไทย วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาร้านอาหารหนึ่งยอดฮิตของ ย่านสามพรานนะครับ อยู่ตำบลบางเตยอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ เป็นร้านสุดฮิตในย่าน เขตนี้นะครับ นับได้ว่าเป็นดิฟของเมืองไทยก็ว่าได้ยกมาจาก ต้นแบบมาจากนู้นมาทำตรงนี้นะครับทำได้ น่าจะโอเคนะครับ ดูเบื้องต้น เดี๋ยวอีกสักพักผมจะพาเข้าไปนะครับ ร้านฮิตในย่านนี้นะครับ ตำบลบางเตยอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ร้าน บับเบิ้ลอินเดอะฟอเรสต์นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ ติดตามชมนะครับว่าข้างในจะ สมคำล่ำลือหรือเปล่าครับ ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ ติดตามครับผม นี่ก็คือลานจอดรถเข้ามาด้านในนะครับ จะเป็นลานจอดรถ เรียงเป็นแถวอย่างนี้นะครับ ส่วนโซนด้านหน้านี้คือ จุด ที่จะไปติดต่อกับทางพนักงานนะครับว่า ไปลงจุดคัดกรอง หรือว่าลงทะเบียนนะครับ ว่าเราจะ นั่งตรงไหน เอาโซนยังไงนะครับ เดี๋ยวลองติดต่อสอบถาม ทาง น้องหน้าเคาน์เตอร์ดูนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ที่รับหน้างานนี้นะครับ ครับจุดนี้ที่ก่อนที่เราจะเข้าทางร้าน บับเบิ้ลอินเดอะฟอเรสต์นะครับ ร้านนี้เรามา ก่อนที่จะเข้ามาตรวจคัดกรองจุดตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าเราจะเอา
สามท่านนะคะไปสองค่ะ
โซนไหน โซนไหนนั่งยังไงตรงไหนนะครับ ผมจะพาเข้าไปสอบถามกับทางน้องๆก็ดูนะครับ
แค่8 โต๊ะนะคะ อันนี้จะมีเปิดกิน
ครับนี่คือจุดคัดกรองหรือว่าจุดเช็ค ที่นั่งนะครับ แล้วเราลองมาสอบถามน้องเขาดูนะครับ ว่ายังไงนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลูกค้ามากี่ท่านคะ
มาสองท่านนะครับ
สองท่านนะคะ อันดับแรกก็คือต้องลงทะเบียนชื่อเบอร์โทรแล้วก็
ครับ
แล้วก็จะมาเป็นการเลือกโต๊ะว่าลูกค้าจะนั่งโต๊ะแบบไหน ถ้าเป็น private ของร้านก็จะมี2 private ก็คือ private ตรงนี้จะรับลูกค้าได้ตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่ม
อ๋อครับ10 โมงถึง3 ทุ่ม
private ตรงนี้จะเปิดบิลค่าอาหารขั้นต่ำ500 บาท
อ๋อ 500 บาท
ค่ะ ส่วนไฮไลท์ของทางร้านก็คือบิดกลางน้ำตรงนี้ โซนนี้จะเปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป 5 โมงเย็นแดดไม่มีก็คือสามารถส่งลูกค้าลงโต๊ะได้
อืม อืม
ตัวนี้จะเปิดบิลค่าอาหารขั้นต่ำ1,000 บาท
1,000 บาทเนาะส่วนนี้
ค่ะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเลยหรือว่าลูกค้ามากรุ๊ปใหญ่ คืออยากนั่งบนศาลาชั้นบนศาลาชั้นบนก็คือตัวนี้ อันนี้ที่ว่ารีวิวกันเยอะๆค่ะ
ตัวนี้
ที่ว่าด้านข้างเป็นตาข่ายตรงนี้
อืมขึ้นไปด้านบนสวยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ จะมองเห็นทั่วทั่วร้านเลยวิวทั่วร้านเลย
อ๋อ อ๋อ
ตัวนี้จะไม่มีขั้นต่ำในการออเดอร์อาหาร แต่จะเป็นนั่งรวมเหมือนร้านอาหารทั่วไป ชั้นบนมี6โต๊ะ
อืม
ชั้นล่างมี6โต๊ะ
อื
เหมาะสำหรับลูกค้าที่มากรุ๊ปใหญ่ก็คือกรุ๊ป10กว่าท่าน20กว่าท่านอย่างเงี้ยหรือว่าจัดเลี้ยง
ม
อย่างเงี้ยก็คือจะสวยจะเห็นวิวทั้งหมดเลย
อืม อย่างนี้จองได้ใช่ไหมจอง
ที่ร้านรับ walk in อย่างเดียวนะคะถ้าสมมุติว่า
อ๋อ walk in หน้าร้านโอเค
ลูกค้าจะมาจัดเลี้ยงหรือว่ามากรุ๊ปใหญ่จริงๆ สามารถ โทรไปทางเพจหรือว่าทักไปในเพจได้
อืมอืมอืม
แล้วก็จะเหมือนโทรจองนัดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ ส่วนบิดข้างบาร์มันจะเป็นโซนด้านหลังตรงนี้ อันนี้ก็คือกรณีที่ว่าลูกค้ามาเยอะไม่สามารถนั่งเป็นพื้นได้นั่งพื้นได้
อืม อืม
ก็คืออันนี้ไว้รองรับจะเป็นโต๊ะใหญ่เหมือนกัน
อืม
อันนี้จะรับลูกค้าได้ตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่มเหมือนกันค่ะ
อืม
ถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องโต๊ะก็คือ มุมนี้เป็นมุมที่เย็นที่สุดในร้านไม่โดนแดด จะอยู่ด้านหลังลูกค้ารับโต๊ะเสร็จ
อืม
สามารถเดินเล่นถ่ายรูปได้ทั่วร้านเลย
อืม
ส่วนตัวนี้เป็นซุ้มไข่ ซุ้มไข่ก็จะอยู่ตามมุมของ private
ครับ
ก็คืออยู่ตามมุมตามซอกตรงนี้
อืม
จะมีไข่บางไข่ที่จะอยู่ริมน้ำ
อืม
อันนี้จะนั่งได้2 ถึง 3ท่านคือนั่งสบาย ตัวนี้ไม่มีขั้นต่ำในการออเดอร์อาหารนะคะ
อืม อ๋อไม่มีขั้นต่ำใช่ไหมฮะ
ค่ะออเดอร์เท่าไหร่ก็ได้
ยกเว้นตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ยกเว้นไฮไลท์กับ private ด้านข้าง
อ๋อตัวนี้อืม
สองตัวนี้ ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นโซนในบาร์โซนในบาร์ก็คือไม่มีขั้นต่ำในการออเดอร์อาหาร
อ๋อ ไม่มีเหมือนกันเนาะโอเค
ใช่จ้า
ก็มีแค่นี้เนาะ
ใช่ค่ะ ทุกโซนภายในร้านสามารถนั่งได้2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงกรณีมีลูกค้ารอคิวหน้าบ้านนะคะ
อืม
ถ้าไม่มีคิวไม่มีลูกค้าเลยสามารถนั่ง
อืม
late เวลาได้
ปกติลูกค้าจะเยอะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเสาร์อาทิตย์ลูกค้าจะแน่นมาก
อืม อืมต้องจองคิวไหมหรือว่านะ
ที่ร้านรับ walk in อย่างเดีย วนะคะ
walk in อย่างเดียวโอเค
ใช่
อ๋อขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับครับครับผมครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนด้านหน้าก็คือทางเข้าตรงนี้นะครับ นี่ครับ จัดได้สวยงามนะครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ครับ มาแล้วไม่ผิดหวังครับผมว่าสวยงามมากนะครับดูแต่ละซุ้มเขาจัดให้นะครับ นี่ครับ จะจัดได้ลงตัวนะครับจัดได้ลงตัวหน้ามานั่งนะครับนั่งทานอาหาร บรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนมุมด้านหน้านี้ก็เป็นห้องแอร์นะครับ นี่ครับ ช่วงนี้อากาศบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับช่วงประมาณ5 โมงเย็นนะครับ ถ้า ลูกค้าหรือว่า ท่านใด ชอบบรรยากาศแบบนี้เชิญแวะเวียนมาได้นะครับ ย่านศาลายา ตำบลบางเตยอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ ช่วงบรรยากาศอย่างนี้ช่วงเย็นๆเวลานี้คือเก็บภาพถ่ายภาพได้สวยนะครับสวยงามมาก นี่คือก่อนจะเข้าด้านที่เดินทอดสะพานไปนะครับคือด้านหน้าเขาจะตกแต่ง ประดับต้นไม้ด้านข้างๆนี้นะครับ ครับ คือโซนจุด ตรงกลางนะครับคือจุดที่ ผู้คนชอบกันมากนะครับโซนนี้นะครับเหมือน ยกมาลดีฟมาไว้ตรงนี้เลยนะครับสวยงามมากนะครับนี่ครับ บรรยากาศยามเย็นๆ นะครับ จะมีที่นั่งให้ จับจองเยอะนะครับแล้วแต่ เลือกเลยนะครับบางโซนสวยถูกใจทุกโซนครับ เป็นคาเฟ่ร้านอาหาร สั่งเครื่องดื่ม กาแฟอาหาร ได้ ถ้ามีเวลาก็มานั่งบรรยากาศสวยๆนะครับ บับเบิ้ลอินเดอะฟอเรสต์ นะครับ นี่นะครับ ส่วนน้ำนี้จะเป็นสีฟ้าเหมือนทะเลเลยนะครับ ทางร้านเขาจะ ทำไว้นะครับ รับกับบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับ จะได้ฟีลบางทีก็เหมือนอยู่ในทะเลนะครับอยู่ในท้องทะเลนะครับ ส่วนมุมด้านบนเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูนะครับว่า ด้านบนมีอะไรบ้างยังไงหรือที่นั่งเป็นยังไงรู้สึกจะมี ที่นั่งแบบตะข่ายยื่นออกมาด้านข้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูนะครับ นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปชมข้างบนนะครับ นี่ครับจะมีสะพานเดินทอด หาแต่ละที่นั่งนะครับแต่ละจุดนะครับ นี่ครับ ถ้าใครชอบมุมสวยๆเชลฟี่ผมว่าสวยมากนะครับจุดเด่นเลยครับตรงกลางนี้ครับ ถ่ายรูปสวยครับ นี่ครับ บรรยากาศ นั่งทานอาหารอร่อยอร่อย อาหารอร่อยอร่อยบรรยากาศชิลๆบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ นี่ครับน้องพนักงาน สั่งอาหาร เรียกรับบริการได้เลยนะครับ ยืนอยู่แต่ละจุด ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ว่าจะสวยงามไหม น่านั่งไหมให้ท่านผู้ชม เลือกและตัดสินใจได้นะครับ สวัสดีครับส่วนด้านบน จะเป็นที่นั่งประมาณกี่ที่นะครับ
มี6โต๊ะค่ะลูก
6 โต๊ะข้างล่างด้วยเนาะโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปดูข้างบนนะครับ นี้ก็จะเป็นอีกมุมนั่งแบบ สำหรับมาแบบคู่มา เยอะนะครับแบบนั่งได้น่าจะ ประมาณด้านละ2 คนกำลังพอดีหรือว่ามาคู่ครับกำลังพอดีเลยครับตรงนี้ ดูรอบๆนะครับสวยงามครับ มี เสียงเพลงเสียงดนตรีบรรเลงบรรยากาศ จัดได้ลงตัวนะครับ นี่ครับส่วนด้านล่างของ จุดที่มี2ชั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปดูนะครับ ก่อนที่ท่านจะขึ้นบนชั้น2นะครับต้อง ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เดินขึ้นไปบันไดนะครับ นี่ครับจุดที่จะเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ ไปชมบรรยากาศด้านบนดูครับว่าเป็นยังไง นี่ครับบรรยากาศด้านบน ก็จะประมาณนี้นะครับบรรยากาศ ก็จะมีโต๊ะให้มุมนั่ง ชมบรรยากาศด้านบนชม ของ ร้านได้ทั่วนะครับได้ทั่วมองเห็นได้ทุกมุมนะครับถ้าลูกค้าขึ้นมา นั่งทานด้านบน มุมมองด้านบนนี้สวยงามมากนะครับ จะมองชมบรรยากาศ เหมือนกับอยู่ท้องทะเลเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือ อยู่ด้านบนชั้น2นะครับ ถ่ายให้ดูมุมต่างๆนะครับ น้ำก็จะทำได้ เหมือนทะเลมากนะครับ สีฟ้าสีครามนะครับ สวยงามมาก นี่ครับจะทำสะพานเดิน ทอดเชื่อมต่อหาแต่ละจุดได้ทุกจุดนะครับ นะครับ ถ้าท่านใด อยากมาเที่ยวมากินมาดื่มมาทานอาหารอร่อยๆได้นะครับสนใจบรรยากาศแบบนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่
พุทธมณฑลสาย 5 ศาลายา
ตำบลบางเตยอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ก็ได้นะครับ ร้าน บับเบิ้ล อิน เดอะ ฟอเรสต์ นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม ผมต้องขอ จบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับไว้มีโอกาสหน้าผมจะ ถ่ายให้ชม อีกต่อไปนะครับคอยติดตามนะครับว่าผมจะไปถ่ายที่ไหน ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ